สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko SWR ศูนย์สี่เก้า กันนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตระกูล Seiko Essentials นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่หาซื้อได้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ อย่างในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าในช็อปต่างๆนะตามร้านอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีขายนะครับ เพราะว่าเรือนเนี้ยผมก็ไปซื้อมาจาก eBay นะครับ ก็สืบเนื่องจากการที่แบบไปเล่นเล่น eBay นะ แล้วก็พยายามจะมองหานาฬิการุ่นแปลกๆของทาง Seiko นะครับ เพื่อที่จะได้ลองมาใช้งานดูแล้วก็ลองมารีวิวดูนะครับ ปรากฏว่าก็ไปเตะตากับรุ่นนี้มากๆนะครับ เพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยมีความแบบเหลี่ยมๆนะ แล้วก็ดูมีความคลาสสิกมากๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อาจจะมองว่า Seiko เรือนเนี้ยมันมีความคล้ายกับ Cartier Tank มากๆนะ ทีแรกผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่แบบผมสั่งเรือนนี้มาลองเลยนะครับ เพราะว่าหน้าตามันเหมือน Cartier Tank นี่แหละนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ซื้อเรือนนี้ได้ไม่นานนะครับ ของยังมาไม่ถึงเลยนะกำลังชิปปิ้งมาเนี่ย ผมก็ไปซื้อ Cartier Tank ก่อนนะครับ พอไปซื้อ Cartier Tank ปั๊บเนี่ย แล้วก็เรือนเนี้ยตามมาส่งทีหลังนะครับ ถึงได้รู้นะครับว่าจริงๆมันไม่ได้เหมือนกันแบบไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ อาจจะมีแค่ feeling บางอย่างบางๆเท่านั้นนะที่แบบมันคล้ายๆกันอ่ะอ่ะอย่างเช่นความเหลี่ยมแล้วก็การวางเลขโรมันเนี่ยสไตล์เดียวกันนะครับ แต่ว่าภาพรวมนะครับแล้วก็ detail หลายอย่างเนี่ยเรียกว่าคนละเรื่องเลยนะครับ ไม่ใช่ Cartier Tank แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกันนะว่าเรือนเนี่ยมันมีดีอะไรนะครับ แล้วก็มันคุ้มค่าที่จะซื้อมาใช้งานหรือเปล่านั่นเองนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ ให้ดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะ หน้าปัดด้านในเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า detail จะมาเรียบๆเลยนะครับ คือตอนแรกอ่ะเราจะแทบไม่รู้สึกว่ามันมี detail อะไรเลยนะ มันก็มาขาวๆนะครับ สกรีนเป็นสีดำมาแบบนี้นะครับ ตัวอักษรโรมันเนี่ยก็จะมาสไตล์บางๆเลยนะ ไม่ได้หนามากนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูตรง มันจะมีเม็ดๆนะครับที่แบบเป็นสีเงินๆน่ะที่มันจะคอยประกายอยู่แบบนี้นะครับ ตรงข้างล่างตัวเลขโรมันน่ะมันจะเป็นจุดที่แบบวิ่งล้อมรอบ dial ด้านในที่เป็นสี่เหลี่ยมไปนะครับ ซึ่งเม็ดนี่แหละมันเป็นเม็ดที่มันสามารถประกายเล่นแสงได้แบบค่อนข้างจะชัดเจนดีเลยนะครับ อย่างเวลาเรามองสภาพแสงปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเม็ดเล็กๆธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดพอเอียงปั๊บนะ มันก็จะแบบมีความเงินเงินวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ มันจะสะท้อนแสงสวยมากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยในความเป็นจริงนะครับ เวลาเรามองนาฬิกาเนี่ยเราจะเห็นไอ้เม็ดเนี้ยบ่อยมากนะ คือมันจะไม่ใช่แค่หน้าเรียบๆทั่วไปแล้วนะครับ มันจะมีความประกายนิดนึงด้วยนะอย่างเงี้ย เวลาหมุนบางมุมอ่ะเราจะรู้สึกประมาณว่าเหมือนกับเป็นคริสตัลหรือว่าเหมือนกับเป็นหลักเพชรอะไรแบบนั้นได้เลยนะครับ คือมันแวววาวสวยงามมากนะ ทั้งๆที่แบบเม็ดมันเล็กมากๆเลยอ่ะ ส่วนตัวเข็มนะครับ สังเกตดูนะว่าเป็นเข็มที่แบบมีความเรียวมากนะครับ แล้วก็มีความอ้วนตรงกลางอ่ะแบบป่องๆหน่อยนะครับ เป็นสไตล์ที่แบบคลาสสิกมากๆนะ แล้วก็สีสันเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับ ความชิดกับหน้าปัดเนี่ยก็ถือว่าชิดมากนะ เพื่อนๆสังเกตดูเข็มชั่วโมงนะครับ ผมว่ามันแทบจะแบบอยู่บนหน้าปัดอยู่แล้วอะนะครับ แทบจะวางลงไปแบบบนหน้าปัดเลยอะแล้วก็เข็มนาทีก็ลอยขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นนะครับ ภาพรวมหน้าปัดเนี่ยผมว่าสวยคลาสสิกแล้วก็ดูเรียบง่ายมากๆนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีสเปคบอกไว้ด้วยนะครับว่าเป็น Movement Japan นะครับ ก็จริงๆเรือนนี้เป็นเครื่องควอตซ์นะครับ แต่ว่าพอมันไม่มีเข็มวิแบบนี้มันก็ดูเนียนๆเป็น auto แล้วก็ดูไม่ค่อยกวนใจเท่าไหร่นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ สอบผ่านเลยนะ คือมีความแบบ clean clean โล่งๆอ่ะ แล้วก็ feeling มันจะดูสะอาดสะอ้านอ่ะ ดูแบบไม่ได้มี detail แน่นเท่ากับพวก Cartier ด้วยซ้ำนะครับ คืออย่าง Cartier เนี่ยผมจะมองว่าเขาจะแบบมีน้ำหนักของตัวหน้าปัดเนี่ยมากกว่านะครับ พวกฟอนต์พวกการสกรีนต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีความหนา มีความหนักแน่นอ่ะ อันเนี้ยจะมาบางๆคลาสสิกมากๆนะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยให้มันเป็น hardlex crystal นะ แล้วก็สังเกตดูว่ามีความนูนขึ้นมาเยอะนะครับ เลยจากตัวขอบตัวเรือนขึ้นมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็มีการตัดเหลี่ยมมุมมาแบบนี้นะครับ ก็ดูสวยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกที่ใช้งานได้โอเคนะ ภาพรวมดูเข้ากับนาฬิกาดีนะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่ามาแบบเป็นทรงเหลี่ยมๆนะ แล้วก็ตอนแรกผมดูในรูปเนี่ยผมไม่ได้คิดนะว่าคุณภาพการขัดเงามันจะแบบมาดีมากอะ่ะ ผมแอบคิดว่ามันก็คงเป็นนาฬิกาที่ Seiko ทำมาแบบเป็นหน้าเหลี่ยมแบบขำๆอะนะครับ ไม่ได้จริงจังนะ แต่ว่าพอมาดูตัวงานนะครับ คือเขาทำมาดีมากเลยนะ คือแบบดีเทียบเท่ากับพวกนาฬิกาตระกูล Seiko Presage ราคาแบบหลักหมื่นได้เลยนะครับ อย่างเนี้ยเพื่อนๆลองดูความเนี้ยบของตัวการขัดเงานะครับ พวกผิวอย่างเงี้ย เวลาลูบๆดูอ่ะโอ้โหมันลื่นมากนะ แล้วก็ความคมเหลี่ยมมุมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเกินราคามากเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีการขัดเงามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นการขัดด้านนะ ส่วนตัวเม็ดมะยมเนี่ยเขาก็จะให้มาแบบเป็นหินสังเคราะห์สีดำมาแบบนี้นะครับ ก็จะดูแบบมีความเป็น Cartier เหมือนกันนะครับ ก็จะดูสวยๆนะ มีความอัญมณีประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเล็กมากนะครับ จริงๆการหมุนใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้แบบง่ายมากนะ เพราะว่าแบบมันเล็กจริงๆอะ่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเครื่องควอตซ์อ่ะ มันก็ดีตรงที่เราก็ไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรบ่อยๆนะครับ ปรับเวลาครั้งแรกทีเดียวก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยโชคดีนะ มีติ่งตรงนี้ที่แบบเป็นพื้นที่ให้เราเอานิ้วจิกเข้าไปได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถดึงออกมาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ใช้งานเสร็จก็กดกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยมาแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็โล่งๆนะ เพราะว่าไม่ต้องโชว์เครื่องอะไรอยู่แล้วนะครับ สเปคการกันน้ำเนี่ยตามในเว็บไซต์นะเขาบอกว่า สามสิบ เมตรนะครับ ก็คือกันน้ำกระเซ็นทั่วไปนั่นแหละนะครับ ฝาหลังก็เท่าที่ดูก็คงเป็นแบบ snap เข้าไปแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำว่าให้ไปโดนน้ำจริงจังหรือว่าดำน้ำอะไรใดๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็มีสเปคต่างๆบอกไว้นะครับ เป็น stainless steel นะครับ movement Japan อะไรประมาณนี้นะครับ ภาพรวมตัวเคสอะไรแบบนี้ผมถือว่าสวยงามมากนะครับ ส่วนไซส์เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับหลายๆคนได้นะ คือต้องบอกว่านาฬิกาสี่เหลี่ยมนะครับ ปกติเราจะต้องใส่แบบเล็กลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูใหญ่กว่าความเป็นจริง คือว่าง่ายๆถ้าเกิดนาฬิกา สามสิบ มิลน่ะ ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะ มาวางเทียบกันน่ะ วงกลมจะดูเล็กกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็นาฬิกาสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะดูใหญ่กว่าความเป็นจริงประมาณ สี่ห้า มิลเลยนะครับ อย่างเรือนเนี่ยขนาด case size มันจริงๆนะครับ ว่าจากซ้ายไปขวานะ มันออกมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด มิลเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเล็กเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเอาไปเทียบกับนาฬิกาไซส์ สามสิบเก้า มิลนะ ด้านขวาเนี่ยสามสิบเก้ามิลนะครับ เทียบกับ ยี่สิบแปด ด้านซ้ายนะ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นอะนะครับ คือปกติ ยี่สิบแปด เนี่ยมันจะต้องจิ๋วเลยนะครับ จิ๋วๆเลยอะแต่อันเนี้ยมันรู้สึกว่าเออมันพื้นที่หน้าปัดมันก็ภาพรวมดูใกล้ๆกันเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกับนาฬิกาไซส์ สามสิบเก้า มิลเลยนะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดดูจากตัวเลขสเปคนะครับ ยี่สิบ กว่ามิลเนี่ยถือว่าเล็กนะ แต่พอใส่จริงปั๊บเนี่ยใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า มิลเท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าบางมากนะ แล้วก็ตัว lug to lug นะครับ จริงๆตัว lug to lug อ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเนี่ยสามสิบแปด มิลเท่านั้นนะครับ แต่ว่าด้วยดีไซน์หน้าปัดแบบนี้มันก็กลายเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้เหมาะกับคนข้อมือเล็กเท่าไหร่นะครับ คือตอนแรกผมก็คิดว่าข้อมือผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ น่าจะพอใส่ได้นะ ยี่สิบ กว่ามิลนี่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอะมาแปะลงบนข้อมือนะครับ เพราะว่าต้องอย่าลืมนะนาฬิกาทรงเนี้ยมันจะไม่ได้มีความโค้งของ lug ลงมานะครับ แล้วก็มันจะไม่ได้มีการเล่น slope เอียงอะไรเข้ากับข้อมือเราเท่าไหร่อ่ะมันจะแบนๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องขอพื้นที่ในการวางตัวเคสเนี่ยลงบนข้อมือเยอะเหมือนกันนะครับ ก่อนที่สายเนี่ยมันจะโค้งลงมาเพื่อรัดกับข้อมือนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็แนะนำนะว่าควรจะเป็นข้อมือแบบ หกจุดห้า หรือ เจ็ด นิ้วเป็นต้นไปอ่ะถึงจะเริ่มใส่เรือนนี้ได้นะครับ เล็กกว่านั้นเนี่ยแอบรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ละนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกขัดใจเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือตัว lug size นะครับ คือ lug size อ่ะมันมาใหญ่มากนะ เนี่ยวัดออกมาเนี่ยยี่สิบสาม มิลนะครับทำให้สายอ่ะมันจะมีความหนามากนะ คือเพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าตัวเรือนกับตัวสายเนี่ยมันแทบจะเป็นไซส์เดียวกันอยู่แล้วนะครับ แล้วแบบมันก็เต็มสายแบบนี้เลย แล้วค่อยๆลู่ออกมานะครับ เรียวๆเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูสายดีๆนะครับ ทรงมันจะแบบลู่มากๆอ่ะทำให้เราจะรู้สึกว่านาฬิกามันไม่ได้ slim หรือว่าเพรียวบางเท่าไหร่นะครับ คือมันจะมีความแบบเป็นกำไลข้อมือที่มีความกว้าง แล้วก็ดูมีความแบบใหญ่เต็มข้อไม้ข้อมือนะครับ อันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่ต่างกับ Cartier Tank พอสมควรนะครับ เพราะว่าแท้งเนี่ยเขาจะมีการเล่นสายที่แบบไม่ได้หนาขนาดนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นที่ตัวเรือนมันใหญ่นะครับ แต่พื้นที่สายด้านในอ่ะมันก็จะมีความแบบแคบๆกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้จะดูสายแบบกว้างมากนะครับ ซึ่งสาย ยี่สิบสาม มิลเนี่ยเป็นสายที่หาไซส์แบบมาเปลี่ยนได้ยากมากๆเลยนะ คือเต็มที่นะผมก็จะเจอ ยี่สิบเอ็ด หรือว่า สิบเก้า นะครับ อันนี้ยังพอหาได้ แต่ ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นไซส์แบบปราบเซียนเลยนะครับ แทบไม่เจอเลย ยี่สิบสาม มิลนะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะหาสายมาเปลี่ยนเยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนสายที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสายหนังวัวนะครับ เป็นหนังวัวนะ แล้วก็ปั๊มจระเข้มาแบบนี้นะครับ ซึ่ง texture นะครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะ คือทำออกมาดีกว่าที่คิดมากๆนะครับ มีความเนียนเป็นหนังจระเข้จริงๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีความ grain นะ มีการปั๊มลายเป็นสี่เหลี่ยมมาแบบนี้นะครับ ภาพรวมถือว่า น่าจะเป็นสายหนังจระเข้เทียมอะที่ดูดีมากๆแล้วล่ะ เท่าที่ Seiko จะให้มาได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะแบบเป็นสไตล์หนังกลับมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเจอน้องเจอน้ำอะไรแบบนี้ก็จะมีรอยมีคราบได้ง่ายหน่อยนะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยผมมีการเจาะรูเพิ่มรูหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่ารูเดิมเนี่ยผมก็ใส่ไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับ ถือว่าไม่หนักเลยนะ ใส่แบบสบายๆเลยนะครับ ยี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเบาจัดๆเลยนะครับ เบาแทบจะเป็นนาฬิกาพลาสติกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็น everyday watch ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะ ข้อมือของผมนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะว่าต้องมีการเจาะเพิ่มรูหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าเจาะเพิ่มรูหนึ่งนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเจาะไปมากกว่านี้ปั๊บเนี่ย buckle อ่ะมันจะเริ่มเบียดเนื้อสายตรงนี้ละที่แบบมันมีความกว้างประมาณนึงอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดข้อมือเล็กกว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เรือนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยมันจะโดนเบียดมากเกินไปนะครับ เนี่ยพออยู่บนข้อผมนะครับก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับสังเกตดูนะว่าเอาจริงๆมันยังใส่ได้นะ ไม่ได้ดูแย่ไม่ได้ดูแปลกอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันจะรู้สึกแบบตัวเคสตัวเรือนอ่ะมันเต็มข้อมือแบบมากไปนิดนึงอ่ะ คือปกติการใส่นาฬิกาสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่สายที่แบบมันยื่นบนยื่นล่างเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ มันก็จะดูเป็นทรงนาฬิกาดูแบบเป็นกำไลข้อมือเป็นแบบสายคาดมากขึ้นอ่ะ แต่อันเนี้ยสำหรับคนข้อเล็กนะมันจะดูเป็นนาฬิกาสี่เหลี่ยมมาแปะๆไปนิดนึงนะครับซึ่งอันเนี้ยจะไม่ค่อยเกิดปัญหากับคนข้อมือแบบ หกจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะใส่ได้สบายมากกว่านะ แล้วก็ดูสมส่วนมากกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองข้ามเรื่องความใหญ่ความเล็กไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นข้อมือคนปกตินะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเรือนนี้เป็นนาฬิกาหนึ่งเรือนของ Seiko ที่สวยเกินคาดมากๆนะครับ อาจจะดูมีความแบบสายมันกว้างไปนิดนึงอยู่บ้างนะ แต่ว่าเอาภาพรวมเนี่ยดูที่หน้าปัดดูที่ความ clean ด้านในนะ คลาสสิกมากนะ แล้วก็ดูแบบสวยดูแพงดูมีราคามากจริงๆนะครับคือถ้าเกิดบอกว่าราคาประมาณ หกเจ็ด พันเนี่ยแทบไม่มีใครเชื่อเลยนะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าราคาแบบเป็นหลายหมื่นนะครับ แล้วก็อาจจะคิดว่าตัวนี้มันคือหนึ่งในตระกูล Presage เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณภาพการผลิตเนี่ย การขัดเงาตัวเรือนคุณภาพ stainless steel เนี่ยทำมาดีเกินคาดมากๆนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบเลยคือเรื่องความเงาของตัวเม็ดด้านในอ่ะ อย่างที่บอกไปอ่ะคือมองแรกๆอ่ะไม่ค่อยสังเกตนะครับ แต่ว่าพอมีการหมุนเล่นแสงนะมันจะประกายเนี่ยนะครับเป็นเม็ดๆนะครับดูแบบสะท้อนแสงแบบดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสได้จับของจริงนะ มันจะประกายมากกว่าที่เราเห็นในวิดีโออีกนะครับ คือแบบนึกว่าเป็นเพชรเลยจริงๆอ่ะนะครับ ดูสวยงามดูแพงสุดๆนะครับด้านในเนี่ย ส่วนเรื่องความเบาสบายก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด้านในสายเนี่ยด้วยความที่แบบ texture มาเป็นหนังกลับนะ feeling สบายมากนะครับ แล้วก็ตัวสายหนังเนี่ยมีความแข็งๆนิดนึงแต่ยังดัดได้ง่ายนะครับ อย่างวันแรกมานะสายเนี่ยมาอย่างตรงเลยนะครับ แต่ว่าผมรัดกับหมอนน่ะแค่ สองสาม วันน่ะมันก็จะโค้งอย่างเงี้ยเป็นทรงเข้ากับข้อมือได้แล้วนะครับ แล้วก็ texture ด้านในก็อย่างที่เห็นนะครับใส่สบายมากนะแล้วก็เรื่องน้ำหนักนะครับยี่สิบเก้า กรัม ผมคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับแทบไม่รู้สึกเลยว่ามีนาฬิกาอยู่บนข้อมือเรานะครับใส่ได้แบบทั้งวันจนลืมไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่แบบสามารถใส่เป็น everyday watch ได้นะครับใส่ไปทำงานก็ได้นะครับดูสุภาพมากๆนะหรือว่าจะใส่ไปเที่ยว match กับยีนนะครับเสื้อที่แบบเรียบๆง่ายๆเนี่ยผมว่าได้หมดเลยนะครับอาจจะต้องระวังแค่เรื่องเดียวคือเรื่องน้ำนี่แหละนะครับที่แบบสายหนังด้านหลังมันก็จะเป็นหนังกลับที่แบบเปื้อนง่ายหน่อยแล้วก็สเปคการกันน้ำที่แบบมันยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบใช้งานทั่วไปนะไม่ได้เป็นสายลุยอะไรอยู่แล้วนะครับเรียกว่าเอาอยู่อยู่แล้วนะครับสบายๆเลยนะครับเครื่องก็เครื่องควอตซ์นะไม่ต้องคอยตั้งเวลาใหม่ด้วยนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยจากป้ายจริงๆนะมันประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับแล้วก็มีค่าส่งอีกประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับค่าส่งแพงหน่อยนะครับคือเรือนนี้ผมสั่งมาจาก eBay นะแล้วก็ ship มาจาก ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกาเลยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นซีรีส์หนึ่งที่แบบมันขายที่ต่างประเทศอะนะครับในไทยไม่น่าจะมีนะดังนั้นเนี่ยสั่งเข้ามานะครับมันก็ เจ็ดพัน กลางๆนะครับแล้วก็โดนภาษีนำเข้าอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปซื้อมาก็จะได้ประมาณ แปดพัน ต้นถึง แปดพัน กลางเนี่ยก็จะหาซื้อได้แล้วนะครับซึ่งถ้าถามว่าราคาสูงไหมเอาจริงๆถ้าเกิดมองว่าเป็นนาฬิกาควอตซ์จากทาง Seiko อ่ะก็เริ่มมีความสูงเหมือนกันเพราะว่า Seiko ควอตซ์เนี่ยปกติเราจะซื้อได้แบบ สี่ห้าพัน ก็ได้ละนะครับได้กระจก sapphire ได้สเปคดีๆด้วยนะแต่อันเนี้ยมันก็กระโดดขึ้นไปแบบเกือบเท่าตัวเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องมองว่ามันก็เป็นหน้าตาที่มันหาซื้อได้ยากนะในไทยมันก็แทบไม่มีจริงๆอ่ะแล้วก็ทรงเหลี่ยมๆสไตล์ Cartier Tank แบบเนี้ยจะไปซื้อแบบ Cartier หรือว่า Longines นะครับมันก็จะมี สี่ห้าหมื่นหรือว่าประมาณแสน up นะครับอันเนี้ย เจ็ดพัน ก็ได้ feeling ที่แบบมีความคล้ายๆกันแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เขินมากนะคือผมไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันมีความก๊อป Cartier มานะครับจากการที่แบบผมก็ใช้งานทั้ง Cartier มาด้วยนะแล้วก็ใช้งานตัวนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวนี้มันจะออกแนวแบบดูน้อยๆดูบางๆดูแบบไม่ได้หนักแน่นดูไม่ได้โค้งมีสไตล์ใกล้กับ Cartier เท่าไหร่อ่ะผมว่าก็คนละแนวกันประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับแนะนำเลยนะว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่มานอกสายตาจริงๆนะครับแล้วก็น่าใช้งานนะครับยิ่งคนข้อมือใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสมมากๆนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ